พี่น้อง โคมที่หา เบิ่งเลยครับเบิ่งเลยครับโคมที่หา กติกาห้ามล่มครับมื้อนี้ห้ามลงแพ้ครับ
คืนแม็ก แม็ก แม็ก เอาบ่คืนเนี่ย
คือเหลือหน่อยเลยวะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย อือ อือ บาด อ่าโชชูยิ้มเห็นเบิ่งแหน่ยิ้มเห็นเบิ่งแหน่ บาดบ่นี่มา
เก็บตาจอยห้องซูมมา
เฮ็ดจังไหน กดข้างบ่
จาน จาน นับคนดูได้จะคนนับคนดูจากนั้นไหนนี่ก็ลงไปก่อนเลยเขาสิได้บ่ต้องขา
นับเลยนับเลยครับนับเลย อากาศได้เวลาแล้วเด้เกือบถึงเวลาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ล่อคนครับล่ออีกหนึ่งท่านครับช่างโป้มหมดจะเลิกงานท่านบ่เนาะอาจารย์ก็ได้ เดี๋ยวในห้องยัง เก็บบรรยากาศอ้อมไปนะครับ เอาละครับ ทางหนึ่งว่าเอาเลยเหรอเด้อเอา เอาละเปิด น้ำเดือดพี่น้อง เอาละครับ เอาแล้วครับ
นี่มาทางบ่าวนนท์แล้วนี่
เอาละครับน้ำเดือดพี่น้องน้ำเดือดเบิ่งเด้อแพ้แรกของผู้ใดวะเนี่ยเอา ผู้ใดดึงขึ้นก่อนผู้ใดดึงขึ้นก่อน ใครได้ซุ่มใส่ผู้นั้น
เงียบเงียบโอ้มา
อู้อู้มาแล้วครับมาแล้วครับแพ้ไก่เลยครับ
คุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อช่วย
เดี๋ยวขอดูแพ้ไก่ก่อนเลยเบิ่งเบิ่งแพ้ไก่ก่อน อือพี่น้องเอ้ย แม่ละแปดขีดครับ อู้ยตัวไง ไหนยกให้เบิ่งก่อน อือบ่าวนนท์ครับบ่าวนนท์ ว้าย เจ้าบ่ฮู้ซะแล้วว่าผมแล่นถือไอ้ถ้วยโฟมแล่นอ้อมตลาดพันทองอยู่ บักปุ้ยบอกโทรศัพท์ไปนะผู้นึงแล่นน้ำรถ <laughs> เอาละครับเอาละครับพูนครับตอนนี้เอาฉากแรก ฉากแรกไปแล้วครับ อ่าไปโอ้ได้เรายังปลดบ่แล้วอยู่ครับถึงเด้อแผลนี่เด้อ บ่มีถุงมือแล้วเบิ่งในแต่ละคน
แม่
เฮ้ยคิดยากจังวะ
แม่เหลือ วานสอง
แม่น
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาครับเริ่มทั้งนั้นกับฉากสองแล้วครับ
แปดสิบเก้าปีป้านาดอนนาวิน วันนี้ล้วนๆเลย
เอาแล้วครับโอ้ เฮ้ยโดดน้ำทั้งหนึ่งก็ได้เอา
แม่กวาดเร็วเหรอวะ
<laughs> เฮ้ยผู้ใดคือว่าตัวเดียวเนาะป่าบ่เนี่ยเอา โอ้แต่ว่าหน้าเรายังปลดบ่แล้วอยู่ครับอ้ายเรา
เอาพวกเรา
โอ้ปลาตัวงามแห้งพี่น้องตัวเป็นโลนะปลาซาเนี่ย
โตงามโตงามปลางามแห้ง คนนั้นคนใส่ปลา
ไส้ปลาครับ
ประเทศโบครับ
รุ่นโบเลย
อันนี้ปลานิ่นโบ้ด้วยครับนี่เป็นโบ้แท้ครับเนี่ย
รุ่นจัมโบ้เลยเนี่ย
เดี๋ยวเราย่างไปเรื่อยๆให้บ่กล้าย่างหลายดอกมื้อนี้ ย่านตกเว้ยขอบสานึงเนาะเนี่ยสองบ่อคันๆกันเลยครับเนี่ย นี่ละบ่อต่อไปพี่น้องเขาว่า มื้อนี้ละตอนแรกนี่ละ โอ้ยไปได้ <laughs> บ่เบิดอยู่บ่
นึกว่าอ้วยนึกว่าเดียวเลย ไม่อยากถือไรถือวันละตัวสองตัวก็พอเลย
สร้างแต่คำเว้า
แต่ในบ้านรู้ดิ ไปบ้านดู
นั่นละ เออนี่แพ้แพ้สองแพ้นี่ฉากแรกยังบ่แล้วกันอยู่ครับนี่คู่นี่ครับ
ไม่ได้ใส่ถุงมือเว้ย ร้อยร้อย ฮะร้อยยี่สิบตัวนี่ฮอตร้อยโลอยู่เลยเนาะ
วาย เลยนะครับผมว่า แม่น
เพื่อเพื่อหน้าเพื่อตัวน้อยนะ
ปลา อ๋อน่าเพิ่มตัวน้อยปลาอ้วนปลายังครับปุ่น ปุ่นอ่ะเบิ่งตัวนั่นเบิ่งแม่นั่นปลา โลกว่าครับโลสามหมดแล้ว
เบิ่งหัวโหนกเลยเนาะ
เอาว่าบ่อข้างหลังนี่แม่มันนะครับเอาอยากรู้กันว่าแม่มันตัวจังไหน
มันบ่หนามันบ่ค่อยหนาตัว เงียบเงียบ เยอะหัว
แม่นี่ล่ะเห็นแต่หัวมันนี่
คุณอ่ะของแท้
ซ้ายซ้ายอ้ายซ้ายซ้ายฮะ
มาสามพันกับเก้า
เขาบ่เห็นตัวปลา ยังบ่เห็นตัวปลา
เนี่ยหัวเบิ่งแต่หัว
โอ้ยเบิ่งแต่หัวสู่บ่อทางเขาบ่ได้บ่อนั่นแม่งหนาอืดปืดอยู่
อยู่ตรงไหน
ที่ว่าเขาโค้งเข้ามาเลยน่ะที่มีบ่อหม่องซ้ายซ้าย เอาละ
โอ้ย ตรงปลาพอดีเลยนี่
สรายุทธ นโวโลโอ้เอามาให้ไอ้ต้ม
โอ้
พี่เล่บ่ อ้าวอันนี้ก็ปล่อยแต่ปลาครับเอ้ยเอา
ไปแล้วสองโล
นอนก็คือนอนอยู่นะบ่าวเสือแดงอยู่กลางๆกันไหม อู้นี่แหละแพ้นี่แหละมองเพิ่นนี่แหละ เอาละครับพี่น้อง แต่ว่าปลาลายปลาลายปลาลายบ่อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมย่างไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเก็บภาพไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว อ่านี่ครับโคมสองหัวจะปลดแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งโคมสามครับในห้อง แสดงนำโดยบ่าวนนท์ครับ อ่าเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเอาเขาก็ย่างเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ยังบอมันมีเวลาครับเขามากันฮอดเช้ามีเวลาเฮ็ดมีเวลาหา เอาเอาแม่ครับเนี่ยทั้งทั้งหนึ่งทีมงานบอกว่าเอามาแต่แม่ครับทั้งเหนียว ฮอดบ่ฮอดเจ้ากำลังโยนมาแล้วครับเอา ระวังบอกหอยนะเด้อครับ เออนั่นนะ ควรโอ้ปลาควรอยู่พูนครับอยู่หัวมุมเลยครับ เอาละครับเอาละครับเดี๋ยว ย่างเก็บภาพไปเรื่อยๆก่อนนะครับว่าแพ้นี่ว่าขึ้นไหม ไหน ได้ยินข่าวว่าขึ้นไหมขออนุญาตเบิ่งน้ำเลยครับ ขึ้นไหมครับเอาได้ยินข่าวว่าขึ้นไหมครับเอา ได้ยินข่าวว่าขึ้นไหมครับอ้าคุณที่เฮียแพ้ เอาขึ้นไหมโอ้โห เออ อันนี้บังซี่บังหาแล้วครับแต่ว่าเขาเฮ็ดงานแล้วนะบังเนี่ย ใส่โบครับปนินโบครับของแท้ครับเนี่ย อันนี้ทีมงานทางไหนครับเนี่ย
ไหนแล้ว
ของลัง
เอาทีมงาน ทีมงานปลาสมของลั่งบ่ครับ ไอ้บังนี่เป็นไดครับ ปลานินเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิเอาเด้อระยองเด้อ ลงระยองเด้อปลานินชุดนี้เฮา โอ้
อ้าววันนั้นมามันวิ่งนี่เด็กตอนมาดูแหละ
ครับบรรยากาศอยู่บ่อครับมื้อนี้สตรีมแดงทีมแดง ใส่สีแดงไว้ก่อนครับเฮาเน้นแห้งไว้ก่อน
ตัวใหญ่กว่านี้
ไปไปทางยังไปเรื่อยๆมาปืนแบบน้ำแข็งอยู่วะ
มากเหมือนกัน แต่ตัวมันใหญ่ นู่นบอลนู่น
เอาละครับเอาละครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆปลานิ่นบอนี่บ่ผิดหวังพี่น้องครับปลานิ่นบอนี่ บ่ผิดหวังแน่นอน บ่มีสามนิ้วให้เห็นเลยปลานิ่นบอนี่ มาตรฐานให้ครับ อืมผู้ใดโดดแล้ว อ่าแพ้พุ่นครับแพ้พุ่นครับมูลอะมองมองมันจุ่มอยู่ครับ เอาละครับเอาละครับเดี๋ยว ปลาเหลือม ปลาเหลือมหำหดยั่งโอ้ยปลาเหลือมยังนิ่งอยู่ครับยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ ไปทางไหนเนาะบ่เนี่ยไปทางไหนเฮาย่างอ้อมไปเรื่อยๆครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเขาจอบเบิ่งไผดีเนาะบ่เนี่ย อู้บ้านงามแฮงครับพื้นนี้ เอ้มาเบิ่ง มาเบิ่งแหไม้นะนะเป็นจังไดเนาะพื้นนี่อากั้นแก้วให้ข่อยนะ อาจารย์จิรศักดิ์ครับผมวันนี้
เอาตังค์คืนมาเลย
นะฮะไหนเจ้าว่าให้ข่อยเบิ่งก่อน อาคันแบบนี้บ่แตกข่อยก็เศร้าบ้านแล้วล่ะแหอาจารย์
นี่นี่ปากนี้นี่
เอาเจ้าว่าให้ข่อยเบิ่งก่อน อาจารย์จิรศักดิ์ ก็ไล่มาครับไล่มา ปลาอ้อมบ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีกุ้งมาขายเขาไปเบิ่งกุ้งก่อนวะ ไม่ใช่วะ อ่าคมที่ห้าพี่น้อง คมที่ห้า เบิ่งเลยครับเบิ่งเลยครับคมที่ห้า กติกาห้ามล่มครับมื้อนี้ห้ามลงแพ้ครับ
คืนแม็ก แม็ก แม็ก เอาบ่คืนเนี่ย
คือเรือหน่อยเลยวะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย อือ อือ บาด อ่าโชชูยิ้มเห็นเบิ่งแหน่ยิ้มเห็นเบิ่งแหน่ บาดบ่นี่มา
เก็บตาจอยห้องซูมมา
เฮ็ดจังไหน กดข้างบ่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเอา แม่โล่ครับป่าแม่โล่อย่างเดียวบ่เนี่ย
ขนาดว่านเครื่องเดียวเลย